ขอให้รักสามนอมากๆนะคะ อืมสามนอก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเขา ถูกต้องไหมคะ เออ โอ้ร้อนมากค่ะ แล้วพัดลมก็เปิดไม่ได้ อืมค่ะ นะคะ แม่ขอให้ทุกคนโฟกัสที่สามนอก็พอนะคะ งานนี้สู้ถามแม่หรอวันนี้แม่วันที่เจ็ดเล่นที่ไหนกันครับอ่าสมมติวันนี้วันที่หกพรุ่งนี้แม่เล่นที่ไหนปลือเล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะแล้วก็ไม่ต้องถามเขาหรอกค่ะบางทีเขาลงงานอ่ะอย่างอย่างบางทีเขาไลฟ์อยู่คุณไปนั่งถามว่าทำไมวันนี้ไม่ไปงานรุ่งฟ้าล่ะทำไมไม่ไปงานบ้านบารมีค่ะเขาก็ตอบอย่างเงี้ยซึ่งฟังแล้วมันก็ คนพูดก็ฟังแล้วมันดูยังไงอะคะถูกไหมคะไม่ต้องไปถามกันนะคะเป็นอันว่าเราโฟกัสที่สามนอนนะต่อจากนี้เป็นต้นไป ไม่รู้ค่ะแม่ไม่รู้ นะคะ อืมเพราะว่าสามคนเนี่ยครอบครัวแม่ตั้งใจทำงานเต็มที่เลย วันไหนใครไม่มาวันไหนคนนั้นไม่มาวันไหนคนนี้ไม่มาแม่ก็จะต้องคิดแหละวันนี้จะต้องเอาใครไปเป็นแทนตัวนี้วันนี้คนนั้นไม่มาใครแทนตัวนี้ ซึ่งหน้างานมันก็จะต้องมีอีกหลายครั้งที่เขาไม่ได้ไปกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามนะคะ เราโฟกัสที่สามนอพอคนอื่นยังไงช่าง นะคะ เพราะว่าที่เจ้าภาพเขาหาแม่ทุกวันเนี้ยเขาก็ต้องการน้องนุ่นแล้วต้องการสามนอ แล้วก็ต้องการ ทีมงานเราอะแต่เขาก็ไม่ได้มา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 รู้ว่าใครไปไม่ไปใครไปไม่ไปอะไรเนี่ยนะคะ อืม ไม่ต้องมาถามเขาหรอกค่ะเขาถ้าถ้าถามเขาเขาจะต้องตอบเนี่ยหนูไม่ใช่ลิเกประจำเขานะคะหนูไม่ใช่ลิเกประจำคณะรุ่งฟ้านะคะ อย่างเงี้ยนะคะวนฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอะนะ สู้ไม่ถาม ดีกว่า เพราะว่าทุกคนก็ต้องคิดว่าถึงวันไหนเขามีงานชนกัน เขาไปเล่นกับคนอื่นเราก็ดูสามนอยแล้วถูกไหมคะเออเราก็ดูคณะเราไปนะคะแค่นั้น แล้วนู่นแนทนุ่นก็จะได้มีกำลังใจทำงานว่าทุกคนโฟกัสที่สามนอนะคะอืมแม่อยากให้เป็นอย่างนี้แม่ก็โทรถามแม่ทั้งวันเลยอ่ะโอ้โหถามจริงๆจริงจังเลยค่ะถามแบบถามแล้วถามอีกถามซัก <laughs> อืม ถามอยู่นั่น <laughs> จะถามทำไมนะคะแล้วถ้าคุณไม่ถามเขาก็ไม่พูดไม่ต้องถามเขาดีกว่ามีอะไรมาคุยหน้าไลน์แม่แม่วันนี้เล่นไหนวันที่เจ็ดเล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องถามว่าวันนี้ทำไมใครไม่มาวันนี้ทำไมใครไม่มาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเมื่อก่อนแม่เป็นลิเกงานน้อย อืมจึงไม่มีลิเกมาเล่นด้วยเท่าไหร่นะคะเพราะเราลิเกงานน้อยก็จะไม่ค่อยมีลิเกประจำด้วยเท่าไหร่ ซึ่ง พักหลังเรามีงาน ขึ้นมา เราก็ไม่สามารถจะไปบังคับใครให้อยู่กับเราได้ถูกไหมคะเราจะมีแน่ๆสามนอเราเนี่ยยังไงก็ต้องดำเนินต่อไปและเล่นยาวๆไปถูกไหมคะ อืม แล้วพอเขาไลฟ์กันเนี่ยก็ไม่ต้องไปถามเขาหรอกค่ะว่าอ้าววันนี้ไม่ได้ไปสามนอเหรอวันนี้ไม่ได้ไปบ้านบารมีไม่ต้องถามก่อนนะ อืมนะคะ ถูกไหมคะแม่พูดตรงๆถึงแม้ว่าใครจะตัดไปลงอะไรก็ตัดให้หมดนะแต่แคปให้หมด <laughs> เออ อุ้งอิงมาค่ะใครค่ะ
ก็ทำต่อพรุ่งนี้นะ
อืม นะคะ เราโฟกัสที่สามนอพอ อืม แม่พูดจริง แล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะพูดถูกไหมคะเพราะไม่งั้นโทรถามแม่ทั้งวันเลยอ้าวแม่วันนี้หนู